ของสิ่งไหนอยู่ในรถแล้วอาจจะทำให้การเงินติดลบพบเจอแต่หนี้สิน
คำตอบก็คือ เศษเหรียญที่ตกอยู่บนพื้นรถครับ
โอ๊ยเพิ่งเคยตอบถูกเดี๋ยวนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะ คนที่ถูกสองข้อ จะได้เสี่ยงเซียมซีเหรอ
ใช่แกได้
ใช่ไงแพทไง
อย่างเนี้ยอย่างที่ดาด้ากับกับน้องแพทบอกแหละคือบางคนเห็นเศษเหรียญตกก็ต้องรีบ
อืม
เก็บขึ้นมาเพราะเรารู้สึกว่าเงินมันเป็นสิ่งที่มีค่า
มีค่า
ค่ะ
จะเห็นว่าตัวเลือกเนี่ยเราไม่ได้บอกว่ามีเศษเหรียญอยู่บนรถนะ
อืม
แต่มันคือเศษเหรียญที่ตกอยู่บน
ตกบนพื้น
ต้องอยู่บนพื้นเท่านั้น
พื้นรถ
อืม
เนาะ
ดังนั้นเนี่ยการที่เราปล่อยให้เศษเหรียญมันตกอยู่บนพื้นรถแล้วเราไม่ได้สนใจเลยเนี่ยก็แสดงว่าเราเฮ้ยเราเป็นคนไม่ได้เอาใจ
ค่ะ
สนใจเงิน
ใส่ในเรื่องของการเงิน
เออ
อืม
มันก็ทำให้เหมือนมีปัญหาเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรเกิดขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยทั้งสามอย่างอ่ะมันมีอยู่รถได้ทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
รองเท้ามันก็ต้องมีแต่รองเท้าฝากนิดนึงว่ามีก็
ใช่
เรียกว่าอย่าให้มันเป็นเหมือนร้านขายรองเท้าอ่ะเรื่องกลิ่นเนี่ยเป็นเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยประเภทหนึ่งเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าในฮวงจุ้ยที่ไม่ดีมันก็คือกลิ่นที่มีปัญหา นะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับเรื่องการเงินเนี่ยใครที่มีเศษเหรียญอยู่ผมว่าถ้ามันตกอยู่ก็เก็บให้มันเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดคุณปล่อยให้มันตกลงพื้นเป็นนิสัยเป็นประจำเนี่ยพวกนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินได้ง่าย
อืม